สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับก็อยู่ผม T.Monster Tvคุงนะครับวันนี้จะมาแนะนำจุดฟาร์มเวลนะแล้วก็จุดต่างๆที่ทุกคนหาไม่เจอกันนะครับนะก็จะมาหาให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะบางจุดบางคนเขาหาไม่เจอนะบางจุดลุงเขาไปซ่อนสมิธเลยนะครับก็เลยมีคอมเมนต์ว่าหาจุดตรงนี้ให้หน่อยตรงนั้นให้หน่อยนะเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปทีละจุดนะก็แนะนำจุดฟาร์มเวลก่อนนะครับนะก็ถ้าเกิดแรกๆก็นี่ครับฟาร์มตรงนี้ถึงเวล5ก่อนนะครับนะหรือถึงเวล6ก่อนก็ได้ตรงนี้นะครับนะจากตรงนี้ก็ต่อมาก็จะเป็นตรงนี้นะต่อมาจากตรงนี้เลยนะครับ เราก็มารับ quest จากตัวนี้ quest นี้ก็ทำได้เรื่อยๆนะครับนะก็มาตีพวกนี้นะครับให้ครบแล้วก็ไปส่งทำได้เรื่อยๆถ้าเกิดแบบอยากแบบตรงนี้เรื่อยๆก็ถึง40ไปเลยก็ดีนะเพราะว่ามันสบายนะครับนะก็ตี3ตัวนี้นะครับนะริวคิแล้วก็ซิสเซอร์แล้วก็ ไนนะ3ตัวนี้แล้วก็ส่ง quest แล้วก็มาตีใหม่นะก็ขึ้นเวลเรื่อยๆนะ ก็ทำไปจนถึง40เลยนะครับเพราะว่ามันง่ายนะครับนะก็ถ้าเกิดใครไม่อยากทำตรงนี้ต่อก็ข้างบนนะครับมาก็มาตีโอจานะ เวลตั้งแต่20นะครับนะ ปึ๊บมาตีโอจาแต่ว่าตรงนั้นมันง่ายกว่าเพราะว่ามันได้ทำ quest นะครับถึงเวล40ไปเลยเนาะตรงนี้กว่าจะตีได้ถึงเวล40ก็มันตันแค่30นะก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะครับก็คือฟาร์มจากพวกริวคินั่นจนถึง40เลยนะ ต่อมาจากถึง40แล้วใช่ไหมให้เรามาตรงนี้ต่อนะครับขึ้นมาข้างบนนะแล้วก็มาตรงยิมนะครับนะก็จะมี พวกริวงะเลยมาตรงนี้อีกนะครับนะ จะมีริวงะให้ตีนะครับ ตามดิตรงนี้ประมาณนี้นะ นะครับก็ตรงนี้ก็จะมีพวกริวงานะก็คือเราต้องรับ quest จากตัวนี้นะครับนะ รับ quest ตัวนี้มาตีริวงานะเดี๋ยวผมรับให้ดู รับ quest ริวงานะครับมาตีนะ ตี2ตัวนี้นะครับนะเราก็จะได้เลเวลนะแล้วก็มาส่ง quest ก็เอาเวลนะครับผมก็ทำจากตัวนี้จนถึง80เลยนะครับก็คือสบายมากเลยนะ ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับถ้าเกิดเรารับ quest มันก็จะบอกด้วย quest เราต้องทำยังไงก็ดูข้างบนนะมาให้ตี2ตัวนี้นะครับนะก็คือมันบอกด้วยนะ เดี๋ยวผมรับเอาทิ้งก่อนไม่ได้ใช้นะโอเค ต่อมาเป็นจุดที่ทุกคนหาไม่ค่อยเจอนะก็จุดแรกก็ไฟนะครับไฟให้เราวับไปที่ ตรงมิลเลอร์ไรเดอร์หรือว่าริวคินะตรงนี้นะครับ ก็ดันไฟหรือว่าไฟต่างๆก็อยู่ในนี้นะครับนะใครหาไฟไม่เจอนะเกี่ยวกับไฟอ่ะนะครับหาพวก Smart Data หรือว่าหาเซรุ่มนะก็อยู่แถวนี้นี่อันเฟนอกนะครับ เราก็มาตีอันเฟนอกข้างในได้นะครับนะตรงนี้ก็จะมีไฟนะครับนี่พาทัวร์ อันนี้ก็จะเป็นอันเฟนอกม้ามันมี2ตัวนะม้าตรงนี้ก็อีกตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้อาจจะเป็นตัวนอกดันนะ แต่ว่าตัวในดันจะเป็นตัวนี้นะครับนะ ม้านะสอบตัวม้าโอเคตัวไฟก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน trooper ก็อยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ย trooper ต่างๆนะครับเอาไปฟาร์มเซรุ่มฟาร์มอะไรนะ Smart Data ก็แนะนำฟาร์มจากอัลเฟนอกนะเร็วสุดนะครับนะโอเคต่อมาก็จะเป็น ไคซะอยู่ข้างในนะข้างในนี้เราสามารถขี่รถได้นะครับนะเห็นไหมผมเรียกรถออกมานะครับก็มาตีไคซะได้คือไม่ต้องลงดันแล้วนะสำหรับไฟนะครับผมนะแต่ว่าไซก้ากับออก้ายังต้องลงดันอยู่นะนี่ตรงนี้นะครับ ก็ยังต้องลงอยู่นะโอเคไคซะอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีละนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปทำจุดร่าง double นะครับ ที่ว่าเอาไว้ทำร่าง memory ต่างๆนะ ก็ลุงเขาซ่อนซะเนียนเลยนะผมเกือบหาไม่เจอเลยนะครับนะก็เปิดแผนที่มานะครับมันก็อยู่ตรงนี้นะ ทุกคนจำตรงนี้ไว้นะครับก็อยู่ตรงนี้นะให้เราขี่รถไปนะครับผมนะ ผมไม่รู้ว่า warp ตรงไหนใกล้สุดนะอาจจะเป็น warp ตรงไฟน่าจะตรงไฟไหม ไรเดอร์ไฟนะครับน่าจะง่ายสุดมั้งหรือเปล่าน่าตรงนี้ครับง่ายสุดโอเคแล้วเราก็มาตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ เราก็เจอฟิลิปนะ ฟิลิป เราจะเจอฟิลิปตรงนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครดูอย่างนี้ก็ไม่เห็นเหมือนกันแหละนะครับมันเนียนมากเลยเห็นไหมกังหันนะครับ <laughs> มันเนียนกับน้ำมากเลยคือแบบผมก็เกือบไม่เห็นนะถ้าเกิดผมไม่ลงมาดูข้างล่างนะเห็นไหมมันเนียนไหมอย่างเนียนเลยนะก็คือเอาตรงนี้ก็เอาไปทำร่าง double นะครับนะใครหาไม่เจอก็มาตรงนี้ได้นะครับผมนะ <laughs> มันเนียนมากเลยดูดิถ้าเกิดเราอยู่ข้างบนเนี่ยเราไม่ลงมาข้างล่างนะครับเห็นไหมมันเนียนกับน้ำเลยผมมองแทบไม่เห็นนะครับถ้าเกิดไม่ขึ้นมาแบบนี้ก็ไม่เห็นนะเห็นไหม มันเนียนมากเลย <laughs> สำหรับกังหันลมตรงนี้นะครับนะ เอาไปทำร่าง double ต่างๆนะครับโอเคต่อมาก็ตรงนี้ก็จะมีอีกนิดนึงนะก็คือเอาไว้ทำร่าง ultimate ของคูกะนะครับตรงนี้นะคูกะ ultimate คือทำตรงนี้นะครับก็อยู่ตรงข้างล่าง double ตรงนี้นะครับนะโอเคมีอะไรอีกไหม ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวที่ทำพวกอีเวนต์นะครับก็มีท่านเอสนะท่านพี่แอ็กของเราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวทำแกลก็อยู่ตรงนี้ก็คืออยู่นอกยิมนะให้เรา warp มายิมนะครับนะถ้าเกิดใครหาไม่เจอเนาะครับ warp มายิมแต่จริงๆมันก็ขึ้น <laughs> ไอคอนนาฬิกาคงรู้กันมั้งนะก็คือเราออกมาอยากยิมเลยใช่ไหมเราก็ปุ๊บนะเลี้ยวซ้ายก็เจอเลยนะครับนะนี่นะครับก็เป็นตัวทำพวกแกลแล้วก็อีเวนต์เนาะก็ใครอยากรู้วิธีทำแกก็ไปดูคลิปเก่าได้นะผมสอนไว้แล้วนะครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้ก่อนนะผมแนะนำก่อนนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา สอนทำ DN แล้วกันเนาะว่า DN มันเปลี่ยนใหม่นะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับนะใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ see you บายจ้าเจอกันครับผม